พาเลาะหัวละสวนคือเก่าคือเดิมแล้วนะครับ เออ มื้อนี้สิได้หยัง มันสิเป็นมะระขี้นกหลายๆครับนี่ เก็บบ่ทันซ้ำครับวันนี้บ่ได้เก็บหลายมื้อละ ทางเทิงนี่ก็มีหลายหน่วยนะครับพี่ หน่วยหนึ่ง เก็บก่อนมันสิแก่เนาะครับ เขารอแค่แหละ หน่วย เออพี่ ไม่ต้องหมดโอ้มันแก่แล้วล่ะครับมื้อนี้เบิ่ง แก่แล้วบ่เก็บแล้วก็เก็บไปให้มันสุกจงไว้ให้มันสุกนะครับ มาเบิ่งกันไต่เคียเพิ่นเนาะครับไต่เคีย นะครับเบิ่งหน่วยเพิ่นยังไงว่าซั่น อันนี้เป็นหน่วยแบบ ไปแต่เป็นพอพันธุ์แม่พันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เห็นบ่ครับนี่ เออ นี่อันนี้เริ่มสิสุกแล้วครับนี่ อันนี้ไปเป็นแม่พันธุ์คุณ เบิ่งครับพี่พี่ เห็นบ่ครับพี่ มันบ่ทันเนาะกินบ่ทันก็เลยปล่อยไว้เป็น เป็นพันธุ์ต่อนะครับ คุณ พี่มันมาหน่อยอยู่ พี่ทางกอไก่กระพองพี่ครับพี่ เห็นบ่ครับพี่ หน่วยจอ หน่วยเหลื่อมจอ จอกันหลายครับคุณ เออหน่วยหนึ่งนะครับนี่ เออสองหน่วย เสียงอยู่หอยติ้งโตติ้งตน นะครับ พี่ฟองหน่วยหนึ่ง นะครับพี่ เอ้ย หลายครับ หน่วยหนึ่งอันนี้กินได้อยู่นะครับอันนี้ อันนี้เก็บ กินยังกินได้อยู่ โอ้ย เก็บอันนี้ซ้ำครับเนี่ยเฮ้ยมันสุกเห็นไหมครับเนี่ย สุกแล้ว โอ้หลายแห้งครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับเหลืออยู่ นี่นี่เด้อันนี้ นี่เป็นไรนั่นนี่ยังกินได้อยู่ครับนี่ เนาะเดี๋ยวเก็บก่อน อืม อืม พามาเบิ่งหอมแบงนะครับ หอมแบงกำลังขึ้นบัวรัวอยู่ครับ กำลังขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวสิหาหอมหอมบัวนะครับมาปลูกอยู่อันนี้เป็นหอมแบงอันนี้ใส่หัวปลูกเลยนะครับ เออแต่ว่ากำลังขึ้น พอแก่ขัดได้อยู่ดอกครับ เนาะ เบิ่งผ้าม่านเบิ่งผัก กาดหอมเตบัดนี้ครับที่เป็นแปะไว้เบิ่งบงลงนะไหมครับเบิ่งพุ่น บงเริ่มลงแล้ว อืมเป็นแบงๆแล้วเนาะ เนี่ยจังสิพ่อแปะแล้วครับเดี๋ยวเอาออกไปแปะเนาะ นะครับ อืมผักซี่ก็ออกเป็นบ่ค่อยงามปานใดดอกเนาะ อืม ผักซี่ขึ้นยากครับครับ นะครับเดี๋ยวก็จะได้ตักดอกผักชีเหล็กอีกครับผม โอ้ลดลงหลายเลยครับวันนี้นะครับมาตักดอกผักชีเหล็กครับนะครับ โอเค พอล้นแล้วก็สิเน่าในนี้บัดนี้ครับ ค่อยตักเอา ปลาก็แล่นเสี่ยงส้นเบิด จั่งใดอยู่นำคนจั่งใดบ่ค่อยคุ้นคนครับปลาก็ได้ เออเนาะ หล่นคักหล่นแหน่พุ่น มันหลายเติบอยู่พุ่น ยามเช้านี้อากาศดีอยู่นะครับพี่น้องแต่ว่า ก็แลงตะเว็นมาไหมครับ อย่าว่าเถาะเนาะ ครับ อืม อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อืมดอก อีหลีเลยดอกก็ได้ บ่ได้ตัก สู่เช้าหลายกะ น้ำก็ เน่าบัดนี้ น้ำอันนี้เริ่มดีขึ้นอยู่เลยเนาะครับกลิ่นก็บ่ค่อยมีแล้ว จากเก่านี่โอ้ย เป็นน้ำแบบ อันนี้ก็ถ่ายเทออกเนาะครับ ตักแล้วก็ออกง่ายอยู่ครับ สิไคแน่กว่าเก่าบัดนี้ อืม ทางนี้เริ่ม ดีแล้วนะครับเดี๋ยวไปทางพีกันบัดนี้ ตักทางพีบัดนี้ครับ ทางพีเนาะ อันนี้อันเข่า เก็บฮวงข้าวมาไว้ไหมครับนี่ เก็บฮวงข้าวมาตากไว้ไว้ให้ไก่อันนี้ อืมนี่หลายเติบอยู่ครับ ฮวงข้าว ที่ผมเคยถ่ายไปนะครับแต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายคู่คู่เทีย เอออันนี้ว่าจะไปเก็บอีกอยู่ครับ ผู้ลางคนเพิ่นว่าอั่นปล่อยไก่ลงไปง่ายกว่าครับ ทำกันในไร่นานะครับ จะบ่ได้ชนะแลนจับไก่ติ เจ้าก็ได้ เนาะครับ โอ้ยลงหลายอีหลี สิเฮ็ดอันตาข่ายข้างล้อมก็สิคร้าน เลยเอาแบบนี้เอาดีกว่าครับ โอ้ บักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็สิได้ไปเอาข้าวให้ไก่พุ่นนั่งเดี๋ยวน้ำจะรอเจแลอยู่ครับพุ่นข้าง ไก่ก็ได้ พาไปเอาของให้ไก่เนาะบัดนี้ครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ อืม อ่ะ เริ่มไคแน่ ยามเพิ่นหล่นเบิดคืนเบิดวันเนาะครับ เฮาก็ได้ตักแต่ยามมื้อเช้าแล้วครับ ตักเช้าตักแลง ยามกลางเว็นบ่ได้ดอกครับ ฮ้อนแฮง อืม อ่ะ โอเคแน่บัดนี้ อืม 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 อ้าว หมดยัง ไก่ เสียงไก่กะฮ้อง ไก่เจ้าของ ไก่เพื่อนบ้านนะครับ อืม แต่บ่หล่อนปานใดแล้วเนาะ อืม อ่ะ เห็นบ่ เฮาตั้งสิไหมครับ ก็หล่นมาอีก ต้นมันอยู่ข้างๆ นะครับ เฮ็ดจั่งใด อืม อืม ไปบัดนี้ ไป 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 โอ้ เกือบหล่นลงคลองแล้วบัดนี้ อืม พุ้นน่ะ มันบ่เบิดเป็นเลยบัดนี้ เอา นี่เนาะครับ ส่ำนี้ก่อนละกันครับ